สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่ 15 ตุลาคมนะคะโค้งสุดท้ายของหวยไทยนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะวันที่ 16 ตุลาคมนะคะขอให้ทุกคนนะคะรวยรวยรวยนะคะใครที่ตามแอดนะคะรอบที่แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะเลข2ตัวนะคะบนล่างนะวันนี้แอดจะมาทำให้อีกนะคะเลขหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะถ้ารอบนี้ก็จะเป็นรอบที่7แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้แอดจะได้ตัวไหนมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะคลิปนี้นะคะแอดได้ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเมื่อ หลังจากที่หวยออกไม่กี่วันนะคะแอดได้ทำสูตรขึ้นมาแอดได้ทำสูตรขึ้นมานะคะแล้วก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดจะมา ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปดูย้อนดูคลิปเก่านะคะที่แอดทำไว้แอดลงไว้นะคะมาดูกันเลยนะคะงวดนี้นะคะเลขที่เด่นก็คือเลข1นะคะเพื่อนๆเลขรองก็คือ3กับ7นะคะเลขรองก็คือ3กับ7เพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้นะคะ3ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ3ตัวเลข2ตัวมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวแอดจะทำให้เลยนะคะจะมี3 1 7 1 4งวดนี้นะคะบอกก่อนนะคะว่างวดนี้มันเด่นเบิ้ลมากเลยนะเพื่อนๆงวดนี้จะเด่นเบิ้ลมากเลยนะคะให้เพื่อนๆซื้อเบิ้ลไว้ติดไว้ด้วยนะคะอาจจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะหรือว่าจะเป็นเลขหาบเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะคะแต่บอกเลยว่าเบิ้ลนะคะ ติดเบิ้ลไว้เลยนะคะ เลขก็จะมีอยู่5ตัวนี้นะคะจะมีอยู่5ตัวนะคะ เลข2ตัวก็จะมี13นะคะ37นะคะ แล้วก็34แบบนี้นะคะเพื่อนๆอีกตัวก็คือจะเป็น71 11แบบนี้นะคะแล้วก็14แบบนี้นะคะ อีกตัวก็จะเป็น74แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะรอบนี้จะเป็นเลขเบิ้ลนะคะส่วนเลขที่เด่นนะคะ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือจะมีตัวนี้ ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆนี่ตัวที่เด่นนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่คือตัวที่เด่นนะคะแต่ส่วนตัวแอดตอนนี้นะคะ ทุกทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะประจวบกัน เหมาะเจาะเลยนะคะเพื่อนๆ ทั้งความฝันนะคะทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดได้มาค่ะเลขที่เด่นสุดๆก็คือ2ตัวนี้นะคะ คือ2ตัวนี้นะคะที่เด่นสุดนะคะตอนนี้นะ สำหรับแอดนะคะแต่แอดก็จะซื้อเบิ้ลนะคะเบิ้ลไว้ด้วย แต่ตัวที่แอดจะเน้นนะคะจะมี2ตัวนี้นะคะแต่เพื่อนๆสามารถเอาไปแทงได้หมดนะคะทั้ง31 37 34 17 11 14 74แล้วแต่คนไหนชอบตัวไหนนะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ดราม่านะคะรอบนี้อาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเข้าแต่เลข5ตัวนี้นะคะให้เพื่อนๆเอาไปทำเลข3ตัวได้เลยนะคะเอาไปจับ3ตัวได้เลยเนาะ ส่วนคนไหนที่อยากจะเป็นอยากจะทำเป็นรูดนะคะสายรูดก็จะเป็น1นะคะแล้วก็3นะคะที่เด่นสุดๆก็คือ1กับ3นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าเลขที่เราทำมานี้มันจะเข้าหรือเปล่าพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอให้ทุกคนรวยๆนะคะรวยแล้วก็รวยถูกหวยพรุ่งนี้รวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะตัวเน้นนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ